ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆ ຕອນນີ້ຂ້ອຍຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດເມືອງອາດສະພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ມາຜ່ານທາງນີ້ກໍເລີຍ ອັນ ถ่ายให้เบิ่ง เอ้าเฮ็ดโบสอันนี้เนาะ โอ้เฮ็ดโบสแถมมันผักคะพร้อมเนาะนี่เนาะ <laughs> เออ เดี๋ยวเลาะมึงอีกก่อน โอ้เครื่องป่าของดงเนาะ ป่าดอกกระเจียวแดงวันนี้เนาะ
เออ มาเด้อ
มาแต่บ้านเลยนี่
บ้านนั่งเดิน
วันนั้นเดิน แม่นแล้วนะคุณมีโคกเนาะอืมขายเท่าไหร่นี่นะ
ทงทงห้าพัน
เออ
เพชรเริ่มนี่แหละซื้อเสียงเงินแล้วล่ะ
อืม เออ
บ้านจ้าบ้านนี้ดูครบเยอะ
เออ หลายอยู่นะมื้อนี้คนมาขายนะมื้อนี้นะ ฮึพี่เลยยังยกอันนี้ อึ้งบ่
ทงซีเกตทงห้า
เออ หึมามื้อนี้ <laughs> ถือกระเป๋าลงถือกระต่าลงเล่งลงเล่งเนาะ เดี๋ยวมาซื้อเครื่อง อืม อ่าตัว หอมเตะดังเด้ <laughs> ว่างคิดที่แล้วนี่มาเลาะตลาดเมืองอาดสะพอนแต่เป็นวันจันทร์ มื้อนี้มาเลาะเป็นวันพฤหัส แต่ว่าคนน่ะหลายเติบเลย หลายพอๆกันกับวันจันทร์ ส่วนหลายก็จะเป็นคนแถวๆเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮาแถวๆอ่าอ้อมแอมข้างเมืองนะ เพิ่นมีอันมะเขือเพิ่นก็มาขาย
จะเบิดบริบ้านนั้นเนาะ
เออ <laughs> นี่ ทรงนี้นี่สิเป็นผัก แล้วก็เป็นมะเขือเป็นส่วนหลายนะ ก็สิมีเครื่องป่า เครื่องป่ามีค่อยมี โอ้แม่งขนุนตัวเยอะนี่เนาะ แม่งขนุนขุดเอาบริการเอานี่
ก้านเอา
การเอามันอยู่ในต้นพี่เหรอ
มันอยู่ในต้นไม้นั้นเด้ไม้อันไม้ไม้ตาวนี่ต้นตาวต้นติวน่ะ
เออ
ต้นนี้ยังห้ามยังมีสัตว์นี่กว่านี้อยู่
ทรงค่อยอันเอาน่ะมันอยู่ในต้นมะขามแต่น้อยกว่านี้หรือมันเยอะบ่เนาะ
แล้วต้นมะขามน่ะตัวน้อย
อืม นี่เนาะ ป้า
แมงขนุน
ต มาเพชรนี่เป็นแต่ซิมเลยเนาะ
แม่ จิ้มได้เด้อ
ซิมเพชร เออ อือหือเออแม่งก็จี้ขี้ควายก็มีเนาะ
มียังสองอัน
เอออันนี้จะโขอยู่ขี้ควายนะบ่ฮะ
เออ
เออมันมันสิอยู่ในขี้ควายโอ้ส่วนหลายเป็นผักเลยมื้อนี้นะบ่ได้มีของกินป่าเลยมื้อนี้เอออันนี้มันอ่าซีโง่อันนี้เบิ่งถามว่าซีโง่บ้านเฮาก่อนเออซีซีโง่ขายแล้วเหรอโลเก้าสิบมึงเด้อเก้าสิบบ่
โง่ตัวหนึ่งสามสิบบาท
เก้าสิบเก้าสิบถึงโลเท่าไหร่วะโลนึงเก้าสิบเป็นเงินบาทเท่าไหร่วะอืมอ้าว
แน่อยู่หารู้ไหมยังทันได้ได้ได้รู้ไหม
ขายดีป่ะคุณแม่
นี่อยู่ไม่ได้ให้ไป
<laughs> โอ้
มาเมื่อไรอีก
อืมมาวันนี้แล้วเห็นวันนี้ <laughs> นับเงินเดี๋ยวว่างเขาฮุบขี้ดินเข้าตาได้
เนี่ยแม่นเห็นเจ้ามือวัด <laughs>
<laughs> อืมหาอย่างรออีกก่อน <laughs> อันนั้นไออืม
เลาะเบิ่งตลาด
เออนี่อันนี้อีกโซนหนึ่งนะนี่นะโอ้อืมมีเลิกก็ไม่ได้แพงนะอันนี้อันเห็ดบดเนาะเห็ดบดห้าววะ
ชุกเห็ดบดอ่อนนี่แหละเห็ดบดแก่
เออ
ผู้ดีแก่
เท่าก็เจ้าของบ่แน่เจ้าของพันเท่าเอามาแต่บ้านเลย
บ้านสองห้อง
เออบ้านเจ้าห้องก็มีเห็ดบดหลายเนาะ
นี่อะไรบ้านดงบ้านป่า
เอออันนี้อันยอดแค่นี้เนาะ
เออย่าก็แค่เลยนี่นะ
อืมมาแต่เช้าเลยบอกกันเลยเนาะไม่มาแต่สี่โมงเช้าเหรอวะ
โอ้แต่สามโมงเพราะว่าแต่สี่
ว้าตัวคนดูคนมันอืมเออหาเราลิ้นเลยนี่อันนี้โคเขาเรียบร้อยนี่เนาะ
เออก็เห็นร้อย
โอ้แม่ขนุนโคเรียบร้อยเลยเออตัวโอ้ว้าหอมหอมเลยพี่เลือเด้ขายไปเด้นี่เด้ส้มเพื่อนี่นะ
ชมหมูป่า
ส้มหมูป่าโอ้โอ้ส้มหมูป่าว่าซั่นซื้อเพื่อเด้เบิ่งเบิ่งก่อน เอ้าโง่โง่กับเฮาตลาดเนาะโง่ก็ดี <laughs> อืมโง่กับเฮาตลาดเออผู้เฒ่าเพิ่นก็มาขายนะเนาะเออขายยาปลุกวันนี้โอ้ ผู้เจ้าไม่สูบยาเออโอ้มีกุ้งพร้อมนี่โอ้โอ้เลาะกุ้งอืมนะโอ้นะไข่เออไข่ไม่เป้งมดส้มพร้อมอันนี้เนาะไข่อึ่งบ่นี่เพื่อนนี่นะ
ลูกเขียดน้อย
ฮะ
ลูกเขียดน้อย
ยกเขาว่าไข่อึ่งใช่ไหม
ลูโฮลูโฮบ่โอ้ยไผละเอาบ่ขายไข่อึ้งเออกล่องห้าพันบ่
อันนี้ได้ <laughs> อันนี้ลูกโฮก
ลูโฮแซ่บได้
ลูกโฮกกันลูกอึ่งนะบ่
โอ้ยลูกเขตลูกเขตน้อยลูกเขตค่ำลูกเขตหน้าบ่แม่นลูกอึ้งได้ไอ้
ลูกแค่น้อย เออ เอออันนี้ก็เค็มไปหมดส้ม
เออ
อืมอืมโอ้โหหมดพุ่นได้พูอ๋อจ้ะอ๋อโซ่ตัวเยอะอันนี้เนาะบ่ถามนะมันอยู่อยู่ชิเลอร์นี่นะ
มันอยู่นะแบบมันต้นไม้น้อยๆอะนะแล้วมันเฮ็ดขุยนะต้นไม้
ฮะ ต้นต้นไม้เพื่อนมากินนะ
ไม้เพลก็ได้เบิดหยุดได้โคเบิดต้นไม้ฮะถือว่ามันน้อยมันอยู่ในต้นไม้
เออเจ้าคู่เลยเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ
ผู้กับผู้กับป้องตามต้นไม้น้อยฮะแหละ
เออเอาอยู่บ้านแล้ว
อยู่บ้านกูจานนี่แหละ
เออ
ซื้อซอยแม่
มันนั่นเนาะโอ้เอาขายนั่นเหรอ
ห้าพัน
ห้าพัน
อ่า
เออเอาสองก็ได้ใช่มันมันมันงามค่อยไปก้านนั่นอยู่ด้วยกกไม่มาขามนะมันน้อย
เอาอันนั้นน่ะชาติน้อยอันนั้นนั่นชาติน้อยอันนั้นน่ะ
เออ อื
อันนี้นะอยู่ตามต้นไม้เต้วไม้ติ้วไม้เพลอมีโคเบิร์ดนะต้นไม้นั่น
ม เออนี่เนาะเนาะ <laughs> มีเคยเห็นเลยอย่าเห็นมงที่บ่อนไปเอาเลย <laughs> เออ
นี่เห็นตัวมีไปโชนกันพาไปเบิ่ง
อืมเออเออ
ได้ครับได้
เออฮู้ละโตเนาะอย่าไปเห็นบอนเพิ่นเอาเด้เนาะคือสิเป็นฮู้เป็นฮู้เนาะ
เป็นผู้เป็นผู้
<laughs> เออครับเจอครับเจออันนั้นอึ้งเลยเนาะอืมเออเฮ็ดกระตั้นอืม <laughs> เฮ็ดนู่น
นี่แม่มาค่ะมา
เออส่วนหลายสิเป็นเห็ดส่วนหลายเห็ดบดเห็ดบดขายนั่นเลย
สามกล่อง
เออเพิ่นขายถูกเนาะพอซื้อเลยพอซื้อเลยอืมฮึลึกกว่านี้เนาะอ๋อเฮ็ดหลายเลยอืม
เออดูกินแล้วมีสบายด้วยกันเช้า
เออโง่ก็ย่างตลาดน้ำเนาะเฮ็ดเฮ็ด <laughs> พากันไล่โง่พร้อมขายเครื่องพร้อม
มีเครดิตกลาย
ระวังเด้อตอนน้ำลอยหลังเด้อ <laughs> ผู้ผู้มีมาชลีเลย <laughs> อืมเอาโอ้อันนี้มงไข่ห่ำอยู่พีอยู่เนาะพี่เออเออมงไข่ห่ำเอา <laughs> มื้อนี้เสื้อผ้าปิดปะเนี่ยนะมื้อนี้นะเอานี่คือตลาดเมืองอาดสะพอนนะเป็นตลาดวันประหัสเอามื้อนี้ผ่านมาทางนี้ก็เลยให้ทายให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งคลิปคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย <laughs>